สวัสดีครับอยู่กับผม KhunSun อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเรียนเลนในการโชว์เลนกับฉีเนาะก็ฉีเป็นตัวที่ หยางกับฟอร์เรนที่ค่อนข้างเกลียดแต่ตัวผมเนี่ยในฐานะที่ผมเป็น Allain เนี่ยผมก็ไม่ค่อยกลัวฉีขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเจอฉียามเช้าผมก็หวั่นนิดนึงเนาะ ก็เวลาเจอฉีเนี่ยแนะนำให้ออกตัดเลือดนะครับแล้วก็เล่นเป็น spell stun เนาะซึ่งมันจะดีที่สุดหรือไม่แน่ก็เล่นเป็น execute ก็ได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนการสู้กับฉีใน patch ปัจจุบันเนาะว่า patch นี้เนี่ยเราสามารถสู้กับฉีได้หรือเปล่าในด้วย การเล่น Allain เนาะก็ประมาณนี้ก็เจ็ดสิบดาวนะครับบวก ก็ถ้าใครอยากรับชมแล้วก็ไปดูในเกมเลยครับแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ไม่อยากโดนโกงใช่ไหมล่ะครับผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay บริการเติมเงินเกมและจำหน่ายบัตรเกมหลายอย่างที่ยอดนิยมมากมายการันตีจากผู้ใช้จริงมากกว่า หนึ่งแสน คนคิดจะเติมเกมสามารถคลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์ ดอท คอม สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น ตอนนี้แจกส่วนลดอีกด้วยแต่สำหรับใครที่อยากได้ Code ส่วนลดทางช่องผมมี Code มาให้เพียงแค่คุณใส่ Code KhunSun ต้องชำระเงินนะอย่าลืมนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
ดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ตอนนี้เนี่ยเราโดนกับฉีเลนบอลนะครับ รูนก็ผมใช้เป็นคีย์ที่หกเหมือนเดิมส่วนของก็จะเป็นมานี้นะครับแล้วก็พางแฝงก็ตามนี้เนาะ ก็เวลาเจอฉีเนี่ยอย่าออกตัดเลือดชิ้นแรกนะครับให้ขึ้นคีย์ก่อนเนาะถึงแม้เราจะมีตัดเลือดชิ้นแรกแล้วก็ไม่สามารถปิดสกอร์เขาได้แล้วก็ช่วงเวลหนึ่งถึงเวลสามเนี่ยเราสามารถสู้ฉีได้สบายนะครับแต่ช่วงเวลสี่เนี่ยเราสู้มาได้นะแต่แต่เราอย่าเข้ากำแพงมันนะครับ มันจะไม่ดีเนาะ ถ้าเราเข้ากำแพงมันเนี่ยแล้วถ้ามันผลักเราโดนเนี่ยเรามีโอกาสตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หรืออาจจะรอดก็ได้ ผมว่าผมจะเข้าไปตอบมันนะรอผมมี stack ไว้นึง ชึบ Starburst Stream โอเค เฮ้ยเหมือนเพนจะมานะเฮ้ยเพนมาจริงว่ะ เอาเรียบร้อยผมก็ตีงี้ไปเรื่อยสิเพราะฉี่กับเพนต้นเกมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคน เรายืนเห็นมันสบายเลย เอาเอาเอาไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกเอาไม่เลิกเนาะ กู stun เรียบร้อย first kill ฮะ เรียบร้อย double kill ได้ kill สอง kill ในเวลาอันสั้นอะไรครับเนี่ย KhunSun เก่งเกินไปมุ้ย ก็เพลงกับฉีเนี่ยเราว่าน่ากลัวมันเนาะในช่วงที่ต้นเกมเวลหนึ่งถึงเวลสามอยู่เพราะเราเป็นตัว trade ที่สู้กับฉีกับเพนได้สบายอยู่แล้ว ก็ตอนนี้ผมเป็นร้อนในนะทุกคนผมอาจจะพูดไม่ชัดผมก็ขออภัยที่ด้วยนะครับผมพอดีผมเป็นร้อนในผมเจ็บมากเลยเป็นร้อนในข้างบน โอเคชิ้นนี้ก็คือจะเป็นดาบคีนะครับ โอ้ยเป็นร้อนในเจ็บมากเลย โอเค จังหวะนี้ให้ขึ้นมาเคลียร์บนเหมือนเดิมนะครับทำเว็บทำเลขอรับไปเรื่อยๆตอนนี้ฉี่ก็ยังไม่อยู่ในยังไม่โผล่เนาะ ผมขอเดินไปเลนกลางก่อนแล้วกันเผื่อเลนกลาง เอ่อเจอฉี่นี่ไงผมว่าแล้วเจอฉี่จริงด้วย อืมรอดูไปครับ รอเมจขึ้นมาเติมหน่อยด้วยกัน ต่อต่อไปครับต่อไปต่อไปต่อไปสวย เอาเรียบร้อย timing timing มังกรจะเสียหรือไม่ เอนโซเราตายอ่ะ โดดใส่เพลงครับ ชึบอ้าวโดดมาอย่างนี้ก็เสร็จผมดีครับ เรียบร้อย Laville ลูกหลงตัวลูกหลงเลย จะบอกว่า Laville เป็น Laville เมส้มนะครับมีช่อง TikTok ด้วยเนาะ โอเคก็เจอเมส้มอ่ะก็ต้องอัดคลิปกันหน่อย พอเรา fight มังกรใหญ่ Abyssal Dragon เสร็จแล้วก็มาตี object ของด้านบนต่อนะครับเพื่อจะได้รีดดันรีดเงินเนาะ ตอนนี้ฉี่ก็น่าจะเงินไม่ตามเงินตามไม่ตามไม่ทันผมแล้วล่ะ ดักพวกนี้นะครับเหมือนฉี่จะรู้ตัวนะว่าผมอยากพวกนี้ว่าแล้ว ต่อไปครับเราไหวอยู่แล้ว ชึบอ้าวผลักกำแพงอย่างนี้ต้องถอยออกมาเนาะ เราอยู่เราอยู่ลึกเกินขอบเขตเนาะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยห้าวเหรอเฮ้ย มาดิมาดิเอาชิบหายแล้วเพนมาโอ้ผมตายในช็อตนี้เรียบร้อยเพนสารักแห่งความตาย <laughs> อะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ก็ให้โดดฉีกเลยแล้วกันยัดเลยผมไม่กลัวแล้วอ้าวผักนี้ก็แล้วไงอ่ะผมก็ยืนถีสู้ไปเลยละกัน ตามบสตีมอุ้ยไม่ตายเอ้ยเสียฟิกโอเค อุ้ยช็อตเมื่อกี้หน้าตายนะไม่ตายได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับถือว่าถ้ากดเขาได้ ป่าแล้วก็ขึ้นมาข้างบนเนาะ เหมือนจะตีป้อมได้เนาะจังหวะนี้ โอ้โหเพนก็มาอีกลาก่อนเพื่อนขอไม่เข้าแล้วกันอันตีไม่มีขอโทษเพื่อน เราขอโทษนะนาย <laughs> อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับแล้วก็คีย์คลิปของเราไปเนาะ อืมเฮ้ยเพนมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยมันมาไม่เลิกจริงเว้ยคนนี้ อ้าวเรียบร้อย skill หมดเหรอ skill หมดเหรอขอยัดตีละกันเรียบร้อยโหเพน เออฉี่จะเอาเหรอฉี่จะเอาเหรอ ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านก่อนเดี๋ยวตายเฮ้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 ยสุดจังวะเฮ้ย ชิบหายละป่าต้องขึ้นมาเติมมาเนี่ย รอรอฉี่มานะผมจะไม่กลับบ้านนะผมใส่เลยผมมีป่าช่วย โอ้โหผลักผมเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย เมื่อกี้คือแบบผมกำลังนี่อยู่กำลังแบบตั้งใจ เล่นอยู่นะ ก็เลยแบบเงียบๆไปขึมนึงโอ้โหเกือบเกือบตายแต่ผมก็รอดมาได้อะเพราะผมเปิดโปร จี เอ็ม ไงล่ะ ช่วยเพื่อนเอา object หน่อยละกันโอเคสวย เลนบน เลนบนยังไม่แตกเนาะแต่เลนล่างแตกแล้วก็สับเลนเนาะ โอเค เฮ้ยทำไมมันดุจังอะฉีอะ โอเคเอนโซได้อยู่เกมนี้ ตอนนี้เงินผมน่าจะขึ้นอันดับหนึ่งเนาะผมก็ขึ้นมาเติมเลนกลางก่อนนะเลนกลางมีอะไรบวกหรือเปล่าเลนกลาง เอ้ยแต่ผมต้องไปการบนนี่หว่าบนมัน Laville มันต่อฟรีเลย อยู่ไหนจ้า Laville นายไม่รอดหรอกนะเพราะ Allain มาแล้ว อยู่ไหนขออนุญาตเคลียร์คลิปก่อนละกัน น่าจะกลับไปแล้วนะ โอเคผมไม่ไล่ตามต่อแล้ว ชิ้นต่อไปก็ขึ้นไปตัดเลือดนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค เหมือนโอเคผมว่าจะดันป้อมได้นะเอ้ยเหมือน Laville จะมานะ เอาชิบหายแล้วมา Laville เห็นผมแล้วผมก็แบบ เออพุ่งไปก่อนวิยิงอาติเช็คด้วยน่ากลัวจัง เคเอนโซเราก็ได้ คิวเนาะ เดี๋ยวไปดูเลนกลางต่อดีกว่าเลนกลางเป็นยังไงบ้างเลนกลางเลนกลาง เลนกลาง เอ้ยต้นไม้หนีนะเอ้ยเพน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 เจอเพนเรียบร้อย เรียบร้อยเอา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 สาบสตีมเอาเอนโซยกหนีเฉยอะไรครับเนี่ยโอเค ถือว่าได้อยู่นึกว่าแบบ จะขาด combo แล้วแต่ก็ขาดนะเมื่อกี้เกือบ <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็ขึ้นมาเคลียร์ป้อมบนเนาะ เอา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  Laville ใส่ในป้อมเลยละกันผมว่าผมไหวเชื่อผมดิมาดิสตาร์เบอร์สตีมเอาเรียบร้อยเรียบร้อย stun เออเฮ้ยต้นไม้มาต้นไม้มาเฮ้ยทำไมมาเยอะกันจังอ่ะโอ้เรียบร้อยมาสี่ตัวเลยอะไรเนี่ย เคชิ้นนี้ผมก็ขึ้นตัดเลือดเสร็จเนาะก็ขึ้นเป็น โอดีวิวนะครับ แล้วผมเห็นเพกับ Laville ไงผมดูใส่ Laville ก่อนละกันฮึบอ้าวโอเค Laville flick ไปนะเรียบร้อยได้เพเนาะ เพจะหันกลับมาสวนผมเฉยเลยเมื่อกี้เออ เคลียร์ก็เคลียร์ object ล่างต่อนะ เคลียร์ creep ล่างก่อนเพราะ creep ล่างเข้า อะไรครับเนี่ย โอ้ยผมเป็นร้อนในพูดเยอะไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ ผมก็จะพยายามค่อยๆพูดแล้วกันนะฮะ เฮ้ยฉีฉีฉีอ้าวเรียบร้อยเอาผัก เอ้ยตามไม่ถึงดิได้ปะวะน่าจะไม่ได้นะโอ้เรียบร้อย มันต้องมี slow สองครั้งอะถึงถึงจะมีสกอร์ฉีได้เนาะ อืมขอตีฟ้าฟ้าได้ไหมเออฉี่มา มาดีมาดีมาดี โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ object ล่างต่อก็ได้ ตีนกไปด้วย โอเค เคลียร์ไป ไม่ต้องรีบนะครับเจอฉี่เนี่ย ก็ late game เราก็สู้ฉี่ได้แหละเราไม่เราไม่ต้องมีปัญหาฉี่เนาะเรา เราต้องโฟกัสเอ่อ carry อย่างเดียวตอนนี้ อืม ฉี่เคลียร์ เอ๊ะ ฉี่อยู่ค้างนี่หว่า Laville อยู่ด้านล่าง ต้นไม้อยู่นู่น แล้วก็เคลียร์อีกเว็บหนึ่งนะครับ โอเคจังหวะนี้ได้โอดินโอดินวิวละ บอกเลยว่าผมจะยืนสู้กับฉี่ทั้งวันอะละเพนด้วยเนาะ เฮ้ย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 บวกแล้วเอ้ย โอ้โหผักชิบหายแล้วมากันหมดเลยเนี่ย บุ้ม อันติ เฮ้ยอุ้ยเพื่อนตามสวยทันมาก เชี่ย เฮ้ย ได้หมดเลยวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็ชนะเฉยเลยทุกคน คือแบบผมก็ไม่ทัน ผมก็ไม่รู้นะว่าว่าแบบมันจะลงมาเยอะขนาดเนี่ย ผมคิดว่าผมจะตายแล้วกับเอนโซเนาะ พี่ชนะ พี่ชนะเฉยเลย แต่เมื่อกี้มาหลอดอะลงสวยมากเลยช็อตเมื่อกี้ผมผมยอมรับ โอเคแต่อย่างนี้ก็น่าจะจบได้เนาะ ก็คือผมตายอยู่คนเดียวทุกคน แต่ช็อตเมื่อกี้คือผมลงห้าตัวเลยนะ ลงห้าถึงสี่ตัวเนี่ยแหละ แรงมาก โอเคครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ จบแบบงงๆเนาะในการสู้กับฉี่แรงเจ็ดสิบดาวเนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าพลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมไปร้าน Clever Pay ร้านเติมเกมที่สะดวกสบายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ การตีจาก KhunSun เนาะ ก็ ผมก็มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเปิดดูสกอร์ดีว่าสกอร์ผมเป็นยังไงบ้าง ก็เจ็ดสิบสามดาวเนาะ เกมนี้ อืม เอ็ม วี พี ด้วย เดี๋ยวขอดูเรตติ้งก่อนแล้วกัน
そこに生きる人々を愛さない者に
นี่คีโตะหล่อเท่สุดหล่อหล่อของเรา กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง จริงๆคีโตะเจ็ดสิบดาวช่วง เอ่อปลายซีก็เล่นได้อยู่นะ ก็เล่นได้นะครับ นี่ไง Laville เมส้มจริงได้ทุกคนเห็นปะ Laville ส้ม ตึงๆเลย